โซจิโร่หนุ่มซามูไรผู้รักดักเยี่ยงชีพอยู่ดีๆเขาก็ตื่นขึ้นมากลางทุ่งหญ้าสุดแปลกข้อความสับสนระดับชุบแป้งทอดจู่ๆดาบคู่ใจของเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าตื่นสักทีนะเจ้าบ้าโซจิโร่ถึงกับเบิกตาฮะดาบพูดได้เหรอเนี่ยเขาดีใจน้ำตาแทบไหลรีบกอดดาบแน่นพร้อมถามดาบว่าเกิดอะไรขึ้นและดาบก็บอกเรื่องราวสุดช็อกว่าเขานั้นได้ทำสัญญากับเทพและถูกส่งมาต่างโลกหลังรู้ความจริงโซจิโร่เลยออกตามหาผู้คนเพื่อถามข้อมูลโลกใบนี้แต่เรื่องดันซวยระหว่างทางโซจิโร่ได้ไปเจอกลุ่มโจรที่กำลังรีดไถแม่ชีซิติน่าอยู่เขาเลยชักดาบคู่ใจพร้อมเสียงดาบที่พูดได้ว่าฉันจะฟาดพวกแกให้เรียบเกิดการต่อสู้โซจิโร่ฟันทีเดียวพวกโจรปลิวหายไปทันทีหลังช่วยแม่ชีซิติน่าได้โดยความที่เธออยากตอบแทนโซจิโร่ที่ช่วยเธอเธอเลยสอน skill แปลงกายเป็นมนุษย์ให้เขาเพื่อเป็นการตอบแทนโซจิโร่หันไปมองดาบคู่ใจเลยลองใช้ skill ใหม่นี้ดูในใจโซจิโร่นั้นคิดว่าดาบเล่มนี้ต้องการเป็นหนุ่มสุดเท่แน่ๆแล้วก็บูมสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าไม่ใช่ชายหนุ่มซามูไรสุด cool แต่เป็นหญิงสาวสุดแจ่มในชุดกิโมโนโชว์ไหล่เธอกระโดดเข้ากอดโซจิโร่ทันทีแล้วก็พูดด้วยเสียงหวานว่าข้ามีนามว่าโฮตารุเป็นดาบสุดที่รักของเจ้าเองต่อไปนี้เจ้ากับข้าจะได้สัมผัสแบบดื่มด่ำแล้วนะโซจิโร่ถึงกับร้องฮะนี่มันต่างโลกหรือเกมจีบสาวกันเนี่ยไปตามอ่านกันต่อได้กับมังงะสุดปั่นเรื่องนี้